ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาเล่นในเกมเอ่อ เกม Vanguard EX นะครับ ก็ซึ่งผมก็ได้ไปโกงตังค์จากแอปแอปหนึ่งนะ ก็ได้เงินมาจำนวนในมากโขนะครับ เพื่อจัด deck ให้มันสมบูรณ์สักทีโดย tier list ที่ผมจัด
どのデッキを見るんだ？
อ่าเดี๋ยววันนี้เล่นไปคางิโร่แล้วกันครับ tier list ที่ผมจัดวันนี้ก็จะมีอ่า เดี๋ยวดูกันนะครับ ผมใส่ Overlord อ้าว Overlord ฐานเก่าผมใส่อยู่ เพราะแค่ผมจะใส่เป็น ฐานเก่าหนึ่งตัวนะครับ จริงๆก็ไม่อยากใส่หรอก เดี๋ยวน่าจะต้องเปลี่ยนครับ เปลี่ยนเป็นใบอื่นดีกว่า ก็ติด Waterfall มาเล่นๆนะครับ แล้วก็ เกตหนึ่งก็จะเป็นตัวแซกหงายน้ำจั่วครับ แล้วก็จะมีตัวตีนะ ตัวอัดชินะครับ ก็จะเป็นเกตสองที่ไว้เล่นไว้ search แล้วก็ส่วนมากก็จะเก่งที่ van นะครับ ก็เอา van เป็น เอ่อ Overlord นะครับ ดี เอ็น ตัวหนึ่ง แล้วก็จะเป็น Overlord ร่างไฟของ บี ที ศูนย์ห้า ครับ อ๋อ วี อี บี ศูนย์หก วี อี บี ศูนย์หก กับชุดของ วี อี บี ศูนย์เจ็ด โอเค ก็อยาก complete ต่อ deck หนึ่งนะครับ อยาก complete ใช้ประมาณสามล้านนะครับ สามล้านไม่ถึงครับ ขอไป ใช้ประมาณสามแสนครับ ในการ complete หนึ่ง deck นะ โอเค เดี๋ยวเราไปสู้กับโกกันเลยดีกว่าเนาะ
こんにちは。
ก็เราก็มาอยู่ในโหมดเนื้อเรื่องนะครับ
私。
จิบน้ำชิวๆ ก็
そん、
ที่เราเจอก็จะเป็นเอ่อ
そうね、どうかしら。行くわよ。あなた を見極めてあげる。
complete Gold Paladin เนาะ ก็ครบชุด ก็จะตึงหน่อยๆนะแต่เราก็
どのデッキを使うんだ？
เราก็ตึงเหมือนกัน เราก็ เราฝึกมานะ โอเค นี่ โอเค ออกกระดาษแน่นอน โอเคครับ ตอนนี้เราได้เริ่มก่อนนะ สิ่งที่ผมต้องการก็คือแค่นี้เลย เพราะเราจะ search หา Overlord โอเค ได้ Overlord
スタンドアップ。
ผ่าน
ヴァンガード。ドロー。
โอเคครับ ผม ride ครับ
ライド。
เทคเมื่อไร
スキル発動。
สบัตเอ่อ ride ทับจั่วหนึ่งครับ โอเค ผ่านเถิด
ターンエンドだ。
私のターンね。
โอเค
ドロー。ライド。
โอเค
ギル発動。
พระข้ามคอเป็นใบนี้นะ
ヴァンガードにアタック。
โอเค มาเลยโอเค ไม่กาดครับ
ドライブチェック。
อืม โอเค ของเล่นน่ากลัว
ダメージチェック。
อืม อยากได้ตัวนี้
ターンエンドよ。
ถ้าตัวนี้เล่นมันจะเล่นได้ก่อนไง เฮ้ยไม่เป็นไร เรามี Overlord นะ เดี๋ยวเราตีอัดขีดได้ ไลโด โซบัสสองใบครับ อือฮึ แน่นอน Overlord ขึ้นมือครับ สวย ก็ลงข้างไปเลย แล้วก็แค่นี้เลย จากนั้นโจม vanguard โจมตี
ノーガード。
ドライブチェック。
ได้เช็ค critical trigger ที่ให้ vanguard ส่วนพลังให้กับตัวอะไรวะ จำไม่ได้อะมังกรตัวซ้ายมือแล้วกัน
ダメージチェック。
อืม สวย superior ไรไม่ได้
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
หรือว่ามีบนมือแล้ว เน้นเคลียร์ โจมตี vanguard ครับ ไม่หมดนะ
ノーガード。
อืม
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
critical trigger ก็สวยอยู่นะ
私のターンね。
ผมจะเล่นแล้วก็
ドロー。ライド。
อืม
キル発動。
skill ทิ้งมือหนึ่งซูเรียอะไรแล้ว
ベリオルコール。
มีบนมือเปล่า
コール。
เอาไม่มีเว้ย
コール。キル発動。
เอ้ย ทิ้งมือหนึ่ง
ベリオルコール。
ซูเรียคอ อันนี้เปิด top สามคอหนึ่งปะ
ヴァンガードにアタック。
อืม แอคแท็กมาล่ะ อ่า แป๊บหนึ่งขอคำนวณสองหมื่นเจ็ด โอเคถ้าหมื่นห้าแล้วแค่สองหมื่นห้า ถ้าเราให้หมื่นห้ามันจะเป็นหนึ่งลูกเข้า อืม โอเค หนึ่งลูก
ドライブチェック。
ไม่อยากโดนเยอะนะครับ เราก็วัดเลย
ヴァンガードにアタック。
โอเคครับ ปล่อยครับลูกนี้ เราจะไม่กาด เพราะเราจะเล่น Overlord ยังไงล่ะ โอเค Overlord หมดดึกแล้วมั้ง
ターンエンドよ。
โอเค ก็ turn จั่วครับ จากนั้นก็ ride เป็น Overlord
ライド
ไลส์โด ฟอร์ดวัน ให้ vanguard จากนั้นขอ call เป็นใบนี้ ซ้ายมือ พี ไอ จากนั้นก็ call แค่นี้พอเลยครับ เทค Overlord ครับ soul blast หนึ่งบวกหมื่นนะ โอเค งั้นก็ตีเลย บูส แน่นอนครับ ฝ่ายตรงข้ามต้องเสียมือมาการให้กับเรา สามหมื่นสาม
ガード。
เท่าไหร่อ่ะ อืมสองลูก สวยอยู่นะ อืม โอเคโจมตี vanguard
ノーガード。ダメージチェック。
อือฮึ
クリティカルトリガー。
อืม
スタンドアンドドロー。この勝負の勝ちは譲れないわ。
อืมไว้เป็นใบนี้อ่ะ
ライド。イマジナリーギフト、アクセル。
เอ็กเซล
この勝利、私が掴むわ。キル発動。
สกิลคอร์บาร์หนึ่ง
コール。ヴァンガードにアタック。
ก็เทคแล้วใช่ไหม เราจับ พี จี เลยครับ เยอะไปไหมวะ ใช้เป็น ดี เอ็น ดีกว่า พี จี ครับ เพราะฝ่ายตรงข้ามเนี่ย
ヘイオルコール。
นี่ไง ซูเรียคอได้หนึ่งใบ
ドライブチェック。
เปิดอีกสองใบ
ヒールトリガー。
ฮิลทิกเกอร์ ฮิลได้ น่ารังเกียจ
ヴァンガードにアタック。
อืม การ์ดครับ ว่าเธอหน้าเราน่าจะโดนอีก
ヴァンガードにアタック。
เยอะเลย โอเคปล่อย
ダメージチェック。
อืม อืมดีเอ็นล่างล่างนี้
ターンエンドよ。
スタンドアンドドロー。
พอ
見せてやるぜ。
ดีเอ็น
俺の切り札ライド。イマジナリーギフト
พอให้กับ vanguard
フォース
มีอะไรอีกไหมอ่ะ
コール。
ไม่กดนะ มันก็ตีแล้วครับ
ヴァンガードにアタック。
แวนออกเลย
ノーガード。
ドライブチェック。ドロートリガー。
draw trigger พลังให้กับนี่
ドライブチェック。
อืม ไม่ออก เนี่ยยัง
俺はお前を超える。行くぜ。
ダメージチェック。
อือฮึ โอเค สวย สี่
見せてやるぜ。
ความสามารถของ ดี เอ็น ครับ
俺のヴァンガードスキル発動。
อันนี้ทิ้งการมือสามใบ ได้ลบหนึ่ง สี่ใบหรือต่ำกว่าครับ สามใบ
スキル発動。
ได้ลบหนึ่ง บวกหนึ่งหมื่น ต้องกาดมาแล้ว
ガード。
เจอเข้า อืม ยังไม่เจอ แต่เธอหน้าเรามี waterfall เราจะรอดไปได้หรือเปล่า
のヴァンガード。スキル発動。
อือฮึเทคบนคอร์ตบาร์หนึ่ง
スキル発動。
แน่นอน โซพาร์ใบนี้เลยครับ ลุก
ヴァンガードにアタック。
โจมตีอีกที
ノーガード。
俺はお前を超える。
โอเวอร์ลอดตีลูกตีสามที
ダメージチェック。
เยี่ยมเยี่ยมเลย อันหนึ่งนะอันนี้เสร็จไม่ได้แล้ว
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。
เออ จบไปเลยไหม
ダメージチェック。
จบเลยนะครับ
どうだ、俺の勝ちだぜ。
เจอโอเวอร์ลอดของเรานะ ตีสามทีแรงๆเลย แต่อันนี้ขนาดเช็คบอร์ดนะครับท่านผู้ชม
そう、すごい。<laughs> ええ。
ก็
と、
え？
うん。
うん。
ど
<laughs>
เราเล่นก็จะเก่งกว่านี้นะ ติด waterfall มาไปหนึ่งนะครับก็เผื่อเจอแคนโปรเทคนะ โอเคมีฟรีไฟแถวนี้ไหมโอเคเทคอะไรอ่ะ จะไหวไหมนี่อ่ะเดี๋ยวลองดู
や
え？あら？
あ
なんです？
え
そうね。
เรามาเล่นแคนฟรีไฟดีกว่า
ひざまずかせてあげるわ。
น่าจะเป็นแคนแฮร์รี่ไม่ใช่แฮร์รี่หรือซิลเวอร์ทอน
どのデッキを使うんだ？
ถ้าผมจำไม่ผิดนะก็เอาแรงแรงสู้เลย อืมโอเคเราได้ก่อนสวย แต่โยนมือด้วยทูนมือหืม มาทำไมเยอะเนี่ยกลับเลย โอ้โหโอ้โหอืม
スタンドアップ。
พระคุณ
ヴァンガード。ドロー。
ถ้าถ้าให้ก่อนแล้วมือขนาดนี้ก็
スキル発動。
นะ โอเคจัวหนึ่งโอ้ยได้อยู่นะ อ่าตัวนี้บอกว่ารีฮิตเปิด เกรดสี่ขึ้นมือ
ターンエンドだ。
ใช่ไหม
スタンドアンドドロー。
ใช่จริงๆด้วยแท็กออนเลียออนเลียนี่อะไร
キル発動。コール。キル発動。
อือหือ ชาร์จอะไรเข้าไป ชาร์จฮิวสวย
コール。
อื้อหือโถมเลยเหรอ
ヴァンガードにアタック。
โคตรบ้าเลย อ่ะ
ノーガード。
ลูกเดียวอยู่ทุกอย่างหวังว่าจะเจอ เจอเถิด
ダメージチェック。
อืม waterfall เฮ้ย
ヴァンガードにアタック。
เอ้ยอ่าลูกเดียวอาจจะหยุดก็ได้
ノーガード。
ドライブチェック。
อาจจะหยุดก็ได้นะ อย่าบอกนะว่าจั่วได้
ダメージチェック。ドロートリガー。
เออนั่นแหละ นั่นแหละ ที่ผมต้องการ จบซะ
ターンエンド。
เออ
スタンドアンドドロー。
ได้อะไรมาเฮ้ยได้อยู่
ライド。
ไลโดเทคครับโซบัสสอง
スキル発動。
ตรงไหนสำคัญ ตอนนี้มันบอกว่า ลง ตอนนี้ดีกว่า โอ้ มานี้เลย มานี้เราเล่นได้อะ ปึ๊บ สเปรย์ซ้ายขวาเลย เราเดี๋ยวเราจะกดดัน ไปเลยครับ
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。
ก็เดี๋ยว
ダメージチェック。フロントトリガー。
อืม ฟอนต์ พวกคุณเอ้ย
ヴァンガードにアタック。
ทำไมผมไม่ลงไปบูทนะ
ノーガード。
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
อืมสวย คีย์คอนดิเกอร์ ได้อยู่ครับ ได้อยู่
ダメージチェック。
สามทิกเลยนะ
フロントトリガー。
โอ้โห ดับเบิลฟอนต์ ไปอีกใบแล้ว
ダメージチェック。ヒールトリガー。
ฮิว โชคดีอย่างจริง โอเคผ่านเธอแล้ว ใครจะไปตีเข้าอ่ะ
ターンエンドだ。
私のターンね。
สามทิก
ドロー。ライト。スキル発動。
โอเค วันนี้บอกว่ามาลงแวนโรงเรียน คอร์ดบาร์หนึ่ง
スキル発動。
ไม่ได้เห็นชาร์จอ่ะ ชาร์จเพิ่ม
コール。スキル発動。
ชาร์จอะไรเข้าไปบ้างตอนนี้ ขอดูแป๊บ โอเค
コール。
มีแฮร์รี่
ヴァンガードにアタック。
อยู่เยอะเลย
スキル発動。
โอเค ก็เข้ากาดไหม ไม่กาดเลย
ノーガード。
ドライブチェック。
อืม ได้อยู่ ได้อยู่
ダメージチェック。
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะครับ
ヴァンガードにアタック。スキル発動。
อ่ะทำไม ทำไมที่เข้าอ่ะ เอาบวกหมื่น ดีนะ เก็บไว้กาด กาดไปเลย
ガード。
พอแล้ว ไม่ได้ใช้บาร์เยอะขนาดนั้นตอนนี้
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。
ตอนนี้เราจะไลฟ์เป็นโอเวอร์ลอด
こっからが本番だ。
ร่างแรกนะ
行くぜライド。
เพราะเรามีตัวยัดเนี่ย ฟอร์ดวันครับ อยู่แล้ว
イマジナリーギフトフォース。
ฟอร์ดวันปุ๊บ แน่นอนต้องเป็นใบนี้
コール。
โอเค ไม่มีอะไรแล้ว เทคแวนครับ โซบาร์หนึ่ง
スキル発動。
อืม สวยบวกหนึ่งหมื่น จากนั้นไปตีครับ
ヴァンガードにアタック。
ไปเลย เทคครับ เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง
スキル発動。
สองคีย์อะ กาดว่าละ
スキル発動。
เออ พีจีวะ
完全ガード。
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
อือฮึ ไม่ลุกอยู่แล้ว
ドライブチェック。
อืม เราข้ามต้องเสียการ์ดมานะ
ヴァンガードにアタック。
สองปี
ノーガード。あ、ダメージチェック。ダメージチェック。ヒールトリガー。
อืมหิวอีกแล้วเหรอ เกินไปเกินไปน่ารังเกียจน่ารังเกียจ อือตีอันนี้แหละ
リアガードにアタック。
ガード。
โอ้ยัง หวงจัด
ターンエンドだ。
スタンドドロー。ライト。イマジナリーギフト。アクセル。コール。ヴァンガードにアタック。スキル発動。
สามสิบหนึ่งสองหมื่น อันนี้หนึ่งลูกถ้าสองหมื่นแล้วกาดสองหมื่นเราจะได้สองลูกนะ โอเคมันเป็นฟอนต์แน่นอนเด็กนี้ไม่มีคีย์
ドライブチェック。ドロートリガー。
เออเพราะผมรู้ว่าเด็กนี้ไม่มีคีย์ไง
ドライブチェック。
ก็เลยกล้าเสี่ยงหน่อย
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
โอเคสวย พลังให้กับแวน เน่านะ
リアガードにアタック。
โอเคปล่อยครับอย่าไปเสียการ์ด
ノーガード。
リアガードにアタック。
เราเล่น ดี เอ็น ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเล่นเป็น
ノーガード。
ตัวนี้ก่อน
ターンエンド。スキル発動。
ยังไงอะ
俺のターン。ドロー。
โซนี่
ライド。
เป็นด้านข้างแล้วกัน
イマジナリーギフト。フォース。スキル発動。
สกิลครับ
ヘリオルコール。
สปิริโค อ๋อ เอาเป็น
コール。
เก็บไว้นี้ จากนั้นก็จะตีเลย ไว้นี้ไปก่อนนะ
ヴァンガードにアタック。
สอง สองหมื่น
ガード。
อืมสวย ถือว่าฉลาด
ヴァンガードにアタック。
โจมตีครับ เมื่อโจมตีครับ
スキル発動。
สกิลบวกห้าพันเคาน์เตอร์บาร์สอง
スキル発動。
มีคี
スキル発動。
ต้องการนะ
完全ガード。
ドライブチェック。
เพราะลูกใช้บาร์เดียวนะถ้าจำไม่ผิดนะ
ドライブチェック。
ถ้าจำผิดก็แย่ เออเมื่อจบการต่อสู้ counter blast หนึ่ง ทิ้งมือสามใบ มีใบนี้ที่ต้องทิ้งนะ การ์ดหมื่นเฮ้ยอันนี้เก็บไปเล่นได้ turn หน้าไม่มีอะไรให้เล่นละ โอเค turn หน้าจะเล่นทิ้งสองใบเองอะ สิ่งที่โดมากี้ vanguard attack
スキル発動。
บวกอีกห้าพัน
ノーガード。
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
critical trigger คีให้กับ vanguard อาร์ พลังให้ข้างครับ ใบไหม
ダメージチェック。
อือฮึ ยังไงอะ
ダメージチェック。
มือหนาไม่ใช่
ヒールトリガー。
heal trigger ไปละสาม โอเค
ヴァンガードにアタック。
ถือว่าเรายังปิดไม่ได้นะ
ノーガード。
เราจะสู้เราจะไหวหรือเปล่าเทิร์นหน้า
ダメージチェック。
ターンエンドだ。
スタンドドロー。
โอเค
コール。ヴァンガードにアタック。
เล่นแค่นี้เลยอ่ะ เนี่ยสองลูกอะนะ
ガード。
ドライブチェック。
สวย
ドライブチェック。
ไม่เข้าเยี่ยม
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。
ปล่อยครับ
ダメージチェック。ドロートリガー。
เอาดอที่ดอทิกเกอร์ ยังเล่นได้ฮะ
ターンエンド。
俺のターン。ドロー。ライド。
ไลท์ตัวนี้เลย ยังไงก็แรงอยู่แล้วนะ
イマジナリーギフト。フォース。スキル発動。
แวนอีก แน่นอนชุบมาครับ
ヘリオルコール。
ได้บอร์ดฟรีทำไมยังไม่เอา
コール。
ไม่พอ ยังไงอะก็ตีเลยสิครับ แค่นี้เลย
ヴァンガードにアタック。
เดี๋ยวก็ลุกอีก
ガード。
ヴァンガードにアタック。
อือฮึ
ガード。
ลุกปล่อยไม่ได้อยู่แล้ว
ヴァンガードにアタック。
แวนโจมตี เทคนี่
スキル発動。
บวกไปหมื่นหนึ่งอะ
スキル発動。
ノーガード。
ドライブチェック。ドライブチェック。
ยังไงอะยังไงล่ะครับ เจอ power ไง
ダメージチェック。フロントトリガー。
เสียใจด้วย
どうだ、俺の勝ちだぜ。
อือหือ แต่จะโปอีกดอกนะครับท่านผู้ชม โอเค หลัง
そんな、ええ。
สองตาเนาะหลังจากที่ผมเอ่อได้โชว์ไปต้นคลิปเนาะว่า
そうね。
tier list มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนะครับ
頑張ります。
当
โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่า tier list deck นี้มีอะไรบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน
どのデッキを見るんだ？
โดย deck นี้นะครับผมใส่ Overlord เป็น ร่างไฟนะครับร่างไฟ ก็ใส่สี่เลยนะครับ แล้วก็ร่าง ดี เอ็น ใส่สี่ Overlord ร่างแรกครับ ใส่หนึ่งนะครับ แล้วก็ Waterfall ติดมาหนึ่งใบนะครับ เอ่อ ไว้ ทะลวงพวก protect ทั้งหลายนะ ส่วนเกสรครับใช้เป็นพวกของชุด บี ที ศูนย์ หนึ่ง นะ ก็ใช้เอ่อเทคก็คร่าวๆประมาณว่าอธิบายของเทคด้านบนก่อนครับ เทค Waterfall บอกว่าเมื่อ ride ลงมานะครับ เทคบนนะ เมื่อ ride ลงมา retire rear guard แถวหน้าคู่แข่งหนึ่งใบนะครับ ขอเกรดสองหรือสูงกว่าด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนเทคล่างมันบอกว่าเมื่อ unit นี้โจมตีนะครับ soul blast การ์ดเกรดสามหนึ่งใบนะครับ unit นี้บวกหนึ่งหมื่นบวกหนึ่งคริแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามห้าม sentinel ในการการ์ดนะ ต้องเป็นไอ้พวก trigger หรือว่าเป็นพวก normal มี shield ในการการ์ดเนาะ Overlord ครับ เทค Overlord เทคบนก็ active ครับ ก็คือใช้ระหว่าง main phase เนาะ soul blast หนึ่งตัวมันบวก เอ้ย บวกนะครับ บวกหนึ่งหมื่นไม่ว่าตัวมันจะอยู่ rear หรืออยู่ van เนาะ ส่วนเทคล่างนะครับ เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard เป็น text auto นะครับ โจมตี hit vanguard counter blast หนึ่งทิ้งการ์ดบนมือสองใบนะครับ แล้วก็ stand unit นี้แล้วก็ลบหนึ่ง drive โอเค ส่วน ล่าง ล่างอะไรที่ผมจำไม่ได้ชื่อ The Flame ปะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็เมื่อลง van นะครับ เอ่อสามารถ call การ์ดมังกรเกรดสองใบนี้นะครับ ใบนี้จากใน drop zone นะครับ superior call ลง rear ได้นะครับ แล้วก็เทคล่างครับ เมื่อหยุดเมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่นี้ unit นี้โจมตีนะครับ counter blast หนึ่งแล้วก็ทิ้งการ์ดบนมือสองใบนะครับ stand unit นี้แล้วก็ได้ลบหนึ่งนะ ส่วน เอ่อ The End นะครับ ร่างนี้เทคบนบอกว่าเมื่อ เมื่อบนมือครับ มีสี่ใบหรือต่ำกว่านะครับ สามารถ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งนะครับ stand unit นี้แล้วก็ได้ลบหนึ่งส่วนเทคล่างนะครับ บอกว่าเมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีนะครับ ทิ้งการ์ดบนมือสามใบ stand unit นี้บวกหนึ่งหมื่นลบหนึ่งได้นะครับ สามารถใช้ text บน text ล่างใน turn เดียวได้นะครับแต่สมมติว่าผมใช้ เอ่อในไอ้ playmat ที่หนึ่งเนาะผมใช้โจมตีแรกก่อนนะครับ ก็ถ้ารวมสอง force ride นี้เป็นตัวที่สองก็จะเป็นประมาณ อ่าสามหมื่นสามนะครับ ตี ตี vanguard ฝ่ายตรงข้ามเนาะเมื่อตี van เสร็จ บนมือผมมีเยอะเกินควรนะครับ ผมก็ใช้เทคล่างในการทิ้งมือสามเพื่อจะกดเทคด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อกดเทคด้านบนก็ไม่มีได้แล้วนะครับ จากสามเออจากสองได้ก็เหลือหนึ่งได้แล้วกดอีกทีก็เหลือศูนย์ได้นะครับ โอเค ส่วนเทคใบนี้ครับมังกรซึ่งอยู่ในมังกรหัวคู่เนี่ยที่อยู่ในชุด บี ที ศูนย์หนึ่งนะครับ ก็เทคด้านบนก็เมื่อลง rear หรือลง vanguard นะครับ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งครับ ถ้าลง vanguard retire rear guard ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบจั่วหนึ่งนะครับ ส่วนถ้าลง rear ก็ไม่ได้จั่วนะครับ ส่วน ใน เทคด้านล่างเมื่อ rear guard ของเรามีมากกว่าฝ่ายตรงข้าม unit นี้บวกสามพันนะ เทคใบนี้ครับ เทคใบนี้บอกว่า เทคอ๋อขออภัยครับ เทคใบนี้บอกว่า ถ้า rear guard ของเรานะครับ van or rear เนาะมีมากกว่าฝ่ายตรงข้าม unit นี้บวกสามพันเมื่อลง van หรือลง rear นะครับ soul blast สองใบนะครับ เปิด top เจ็ดใบ ถ้าผมจำผิดน่าจะเจ็ดใบนะ เปิด top เจ็ดใบหา Overlord หนึ่งใบขึ้นมือนะครับ จากนั้นสับกอง ใบนี้บอกว่าเมื่อเห็นเมื่อมี vanguard ที่มีคำว่า Overlord โจมตีนะครับ unit นั้นบวกห้าพัน counter blast สองใบครับ แล้วก็ unit นั้นได้รับหนึ่งคีจนจบการต่อสู้นะครับ ใบนี้ counter blast หนึ่งนะครับ retire การ์ดที่สองหรือสูงกว่าของฝั่งตรงข้ามเนาะ อืมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ใบนี้สักเท่าไหร่ ผมก็ลืมลืมเทคไปบ้างนะครับ ผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ unit นี้เมื่ออยู่ rear นะครับ boost ให้กับ rear guard หรือ vanguard นะครับ ก็บวกสามพัน ส่วนเทคล่างบอกว่าเมื่อเห็น unit ฝั่งตรงข้ามถูก retire เนี่ย ก็เอาเออ retire ตัวมันนะครับ counter charge หนึ่งก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ ใบนี้บอกว่าเมื่อ boost ให้กับ vanguard นะครับ counter blast หนึ่งนำตัวมันยัดหนึ่งเอ่อนำตัวมันยัด soul นะครับ บวกหนึ่งคีให้กับ vanguard ส่วนใบนี้บอกว่ามันเป็น text stack ได้นะครับตัวนี้ เมื่อ เห็น rear guard ฝั่งตรงข้ามถูก retire unit นี้บวกห้าพันเห็นหนึ่งใบก็บวกห้าพันสองใบก็บวกหนึ่งหมื่นครับสามใบก็บวกไปหมื่นห้านะครับ ส่วนนี้บอกว่าเมื่อโจมตี hit vanguard ก็ สามารถหา Overlord หนึ่งใบขึ้นมือได้ โอเค ส่วน critical ผมจะใส่เป็นแปดนะครับ ดอ บี จี สี่ แล้วก็ heal สี่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิป Vanguard EX ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าก็จะมาจัด deck ฟูฟูว่าจะไปเล่น deck อะไรนั้นก็ขอติดตามชมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ